ARK Survival Evolved
โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนายตีแปงนะกับเกม ARK Survival Evolved ใน part ที่ 11 แล้วนั่นเองนะครับก็หายไปประมาณเดือนหนึ่งนั่นเองนะ <laughs> ตอนนี้ก็สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบว่า เรียกได้ว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับสังเกตดูนะครับ ตรงนู้นนะครับเราได้ทำการล้อมประตูไว้ทั้งชั้นบนและชั้นล่างนั่นเอง ส่วนตรงนู้นก็ไม่สามารถมีอะไรเข้ามาได้แน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่จอดไดโนเสาร์ของเรานะครับ ก็จะมี แยกประเภทไปนะครับ นี่ก็คือพวกกินเนื้อของเรานะครับ แมงขี้ด้วย <laughs> เก็บขี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้คาโน่ของเรายังไม่มีชื่อเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มีเรปเตอร์2ตัวนะ เป็นเหมือนองครักษ์ <laughs> สวยงามมากตอนนี้ โอ้โหส่วนตัวนี้นี่ขี่ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะตัวเราหนักเหลือเกิน โอเค เราจะ อ้าว เฮ้ย อ้าว แม่งทรยศ มึงทรยศกูมากเลยนะ เดี๋ยวขอกลับขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค ส่วนเจ้าพวกนี้ก็เราไปจับมาเพิ่มนะ <laughs> มีบีเวอร์3ตัว โอ้โห แต่ละตัวนี้น่ารักเหลือเกิน โอเค ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจพวกนี้แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็จะพา ทัวร์ชมบ้านของเรานั่นเองนะ <laughs> สังเกตนะครับ ตรงนี้นี่เราปูแบบว่าพื้นหินไปหมดเลยนะครับ เหมือนโบราณสถานเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการก่อสร้างบ้านขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีแหว่งๆไปบ้างนะ บางที่แม่ง มันวางไม่ได้ เอาจริงไม่รู้ทำไง แต่ตอนนี้ก็ โอ้โห มีหอคอยด้วยนะครับ แม่เรียกได้ว่าตรงนี้นี่เป็นบ้านของเราอย่างแท้จริงนะครับ ใหญ่มากๆ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะทำการจับสัตว์เลี้ยงมาเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมีหรือว่าตัวอื่นที่เราพบเจอนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะว่าตกหลุม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะว่า เราจะเจอตัวอะไรบ้าง แล้วก็เราจะสามารถจับได้หรือเปล่านะครับ โอเค ยังไงก็ ไปดูกันเลยครับผม ซูมแป๊บ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทางนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้เราสร้างประตูไว้2ชั้นนั่นเอง ปึ๊บ นี่เป็นความตื่นเต้นที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว เปิดประตู ปึ๊บ เริ่มมาเราเจอกับ ไอ้ช้างนะครับ <laughs> สวัสดีตูสวยนะเราน่ะ ขอบใจมากเพื่อน ขอบใจมากเพื่อน โอ้ยยิงกูทำไม ก็เราต้องการอาหารนะสิ ไหนไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห วิ่งครับวิ่ง ไม่รอดหรอก แกเอ้ย ยิงตูด อึดนะเราทำไมอึดจังวะเลเวลเท่าไหร่ เลเวล68นะครับโอเคในเมื่อมันเปลืองกระสุนกูโอ้โห แทงได้ไหม ตายดีตายดีไหมอย่าทรมานอีกเลยไอ้หนูว้า เรียบร้อยนะ <laughs> เอาเนื้อมาไอ้หมูอ้วน โอ้โหเนื้อนี่อย่างเยอะนะครับโอ้โหโอ้โหหนักเริ่มหนักตัวนะครับเรียบร้อย ไปลุยกันต่อดีกว่านะครับผมแถวบ้านเรานี่จะมีหมีหรือเปล่าเหมือนตอนนั้นเราจะเคยเห็นนะครับแต่ว่าไม่ได้จับ ก็อยากได้เหมือนกันนะเอาละตอนนี้เราออกจากเขตป่าแล้วนะครับก็จะไปเจอตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอะไรตึงๆ ไอ้นี่แน่เลย ไอ้หมีตัวนี้นะครับไอ้ไม่ใช่หมีไอ้หมู ให้เนื้อเราเยอะมากนะตัวนี้เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มีคอยาวด้วย เยี่ยมจริงๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สนใจไง เราจะหาเจ้าหมีของเราต่อนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีเลยสงสัยต้องเดินตามหาสักพักนะครับ สวัสดีพี่เบิ้ม พี่เบิ้มครับ โอ้โหเลเวล21นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้เอ้ยตัวเมีย ช่างมันก่อนขอดูหน้าชัดๆสิไอ้ลิง เฮ้ยอย่ามาเกะกะข้านะเว้ย โอเคครับไม่ยุ่งก็ได้ <laughs> โหดเหลือเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมปี้คอมปี้ไอโอ้โหคอมปี้มาเป็นฝูงเฮ้ยใจเย็นไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กมาเยอะๆแล้วโหดนะครับ มาเยอะๆแล้วโหดอ้าวโอเคครับแม่งวิ่งโคตรช้า เสร็จแล้วสิอย่างนี้ไปแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เฮ้ยชึบ ตอนนี้นี่ของเราฟูมากครับ <laughs> ไม่มีใครกล้ากับเราแน่นอนครับลูกซองนี่ถือออกมาเป่า เรียบร้อยแหละตายเฮ้ยเฮ้ย raptor
หมายข้าแดกซะดีๆ
raptor raptor เลเวล11เพิ่งพูดเองว่าไข่ซ่านี่ก็โดนนะครับเอาแมลงปอไอ้แมลงปอแมนไอ้จังไรโอ้โหโอ้ยใครมาตบเกียร์เราใครมาตบเกียร์เรา ช่างกล้าเหลือเกินอ้าวแขนพังเลยเว้ย โอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนี้วะเนี่ยพวกนี้ เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงเขตภูเขาแล้วครับ มันน่าจะมีตัวเด็ดๆโหดๆนะครับตอนนี้เราขาด เฮ้ยนกอินทรี นี่แหละที่เราต้องตามหานะครับเพราะว่าเรายังขาดพวก <laughs> นกเราตายไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราต้องหาตัวใหม่ มาทดแทนตัวเดิม โอเคเราเตรียม
เฮ้ยนั่นเนื้อมนุษย์นี่หว่า
ปืน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไอ้แมงป่อง ไอ้แมงป่องครับ เกิดมาไม่ค่อยได้เห็น
โอ้ย
เอากระสุนหมด
จะไปไหนที่รัก
กระสุนหมดอย่าพึ่ง เรียบร้อยหน้างอคอหัก ตายซะ โอเคเปลี่ยนเป็นปืนก่อน นั่นตัวอะไรเอ่ย นั่นตัวอะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆหน่อยสิ มันก็คือไอหัวแข็งนะครับทำไมมันยืนโง่โง่ขนาดนั้น เฮ้ย เจอแล้ว
ว่าไงไอ้มนุษย์
โอ้โหเอามันเจอเราหรือเราเจอมันวะเนี่ย เอาโอ้ยเจ็บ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 อีหนู อีหนูอ้าวอีหนูวิ่งไปไหน อ้าวอีหนูแม่งหลับเร็วมาก อีหนูนี่เลเวล12เลยนะครับมา เราก็ใส่เนื้อไปก่อนเลยครับ สักเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามานะไปหาตัวอื่นก่อนแถวนี้มันน่าจะมีอีกตัวสินะอยู่ไหนวะ ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้โหเอ้ยเจอแล้ว อยู่ไกลพอดูนะจะโดนไหม จะโดนไหมเจ้าอินซี โดนด้วยกูรู้แม่นไหมล่ะ โอ้ยเดี๋ยวพึ่งต่อยก่อน ตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้ามาหาเรา เอาครับเอาละครับ ไหนอยู่ไหน ไม่เห็นโผล่เลย ไม่เห็นโผล่เลยอยู่ไหนเอ่ย อ้ายตกใจ โอ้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  โอ้ยมึงทำกูก่อนนะ เรียบร้อยครับหลับไหมอ้าวหนีหนีอย่างนี้ต้องใกล้หลับ ใกล้หลับ ไม่รอดอ๋อตุ๊บ <laughs> โอ้โหเลเวลเท่าไหร่ ไม่ใช่เลเวล3เอาขยับไม่ได้เอาชิบหายแล้ว <laughs> มายืนบนตัวมันแล้วขยับไม่ได้เฉย เอาติดติดติดโอเคโอ้ยเกือบไป เลเวล17นะครับ โอเคเอาสัก2ตัวก็ยังดี ใส่เนื้อเข้าไปแล้วก็รอดูนะครับเฮ้ยนั่นมันเสือนี่หว่าจำได้ว่ามีคนบอกว่าให้จับเสือนะครับ โอเค มาครับ อยู่ตรงเขาต้องเจอเสืออ้าวไม่โดน เฮ้ยกำลังโง่เลยครับกำลังโง่ กำลังโง่แต่เราโง่กว่ายิงไม่โดนโอ้โหต้องใกล้กว่านี้ครับ ใกล้กว่านี้แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ย เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะอ้าวแล้วมึงเป็นเสือไม่ใช่เหรออ้าวเสือหรือแมวว่าโดนทีเดียวแม่งวิ่งหนี โอ้โหอ้าวเลเวล4เอง มีหน้าล่ะทำไมถึงวิ่งหนีนะครับเดี๋ยว โอ้โหไม่ได้จะเอาเรฟเตอร์จ้าไม่ได้จะเอาเรฟเตอร์จ้ามา2ตัวเลยนะมึงมา2ตัวเลยนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหรัวใหญ่รัวใหญ่ เป็นไง เป็นไงอ้าวเฮ้ยมึงทำเมียกูทำไม เมียเหรอจ้านี่ครับได้ทั้ง2ตัวเลย โอ้ยบัดซบจริงๆครับพวกนี้ ใส่เนื้อใส่เนื้อ เหลือเนื้อให้เสือด้วย โอเคใส่กระสุน ฟรึบ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาเนื้อน่องเนื้อน่อง ได้กันรัวๆละงานนี้ เสืออยู่ไหนวะ เสือกูดูอยู่ไหน โอ้ยได้แล้วนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิใจเย็น เสือตัวนี้นี่ สวยงามนะ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปรู้สึกได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ อุ้ยตกใจโอ้โหเสือได้แล้วครับตอนนี้ โอ้โหเหมือนแมวเลยว่ะหน้าตาแม่งโคตรเท่นะครับ เยี่ยมจริงๆนะเป็นเสือตัวแรกของ ฟาร์มเราครับ <laughs> เป็นไง สวัสดีผมนี่ตาเขียวเลย <laughs> ไอ้บ้า โอ้โห ตอนนี้ เอ๊ะทำไมตรงนั้นนก เฮ้ย เราอยากได้นกเพิ่ม เฮ้ย ตามมาสิ พวกแกนะ ตามมาเร็ว อ้าว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น โอ้เริ่มหิวนะครับ เริ่มหิว ต้องกินเนื้อสักหน่อยนะครับ เงียบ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  นกตัวนี้นะครับ กำลังกินนกด้วยกันกำลังกินนกด้วยกันนะครับ
ลุยเลยพวกเรา
ต้องโดน ต้องโดน เฮ้ย อย่าพึ่ง กูจะเอานก ไม่ต้องทำเขา
จัดไปลูกพี่
พี่ไม่ต้องทำเขาพี่ บอกว่าอย่าทำเขาสิ เราจะเอาเขา เราจะเอาเขา นกกู
โอ้ย มึงบอกเขาเร็วๆหน่อยก็ได้นะ
ไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> โอ้โห ตรงนั้นมีเสืออีก2ตัวนะครับ นี่ต้องได้ครับวันนี้ มาครั้งเดียวนี่คุ้มแน่นอน แล้วครับ เอาละครับ แม่งตึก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 หลัง <laughs> ตรงข้างหลังนี่โคตรน่ารำคาญ โอ้โห เฮ้ย เรฟเตอร์ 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 เอาหลับเรียบร้อย หลับเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ 16 นะครับ แต่ว่าพอดีเรามีเยอะพอแล้ว เอาเนื้อมาให้ข้าแทนดีกว่า <laughs> คอหักไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย เสือ2ตัวเลยเว้ยตรงนี้ เฮ้ย นกเรานี่หว่า ใจเย็น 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 พี่ เรียบร้อย อ้าว กู ยิงลูกดอกยาสลบ แม่งตายเลยเว้ย เอายิงไม่โดนอีก อย่า พี่ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เราจะเอาเขา เราจะเอาเขา หลับก่อน หลับก่อน พี่หลับก่อน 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 เดี๋ยวตาย พี่ อย่าพึ่ง ไอ้พวกนี้ อย่า เอาตัวไหน ตัวไหน โอ้โห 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 ลุมสกรรม จิบหายแล้ว อย่าพึ่ง โอ้ โอ้ ไม่ทันแล้วน้อง พี่ตายแล้วเรียบร้อย เฮ้ย ไอเวนเสือ2ตัวของเรานะครับ ไม่ได้ว่ะ โอเคครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็จะจับสัตว์มาได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ เยอะมากเลยทีเดียวนะวันนี้ <laughs> มาเป็นเข่งเลย <laughs> แล้วก็เราจะเดินทางกลับบ้านครับ เฮ้ย ทำไมตอนนี้มันตัวแดงๆวะ อ๋อ เราหนาวนะครับ เฮ้ย เอาชิบหายแล้วหนาว ทำไงอะ เฮ้ย ก่อกองไฟ อุ๊ย ทำไมตรงนั้น เอ้า ตรงนั้นก็มีอีกตัวเหรอ ลืมไปจับนกในป่าด้วยนี่หว่า มานี่ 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 โอเคครับ เราขอก่อกองไฟก่อน โอเค ไฟติดแล้ว <laughs> โอเคครับ สำหรับตอนนี้เราก็จะรอให้ถึงเช้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกลับบ้านกัน ระหว่างนี้เราก็ให้สัตว์เลี้ยงของเรานี่ เฝ้าไปก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้มาเดินทางกันต่อนะครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยงโคตรเยอะ <laughs> เฮ้ย ออกมาครบทุกตัวปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมนกเหลือตัวเดียว เมื่อกี้กูจับนกกี่ตัววะเนี่ย เดี๋ยว สงสัยติดอยู่ในป่าเป็นฝูง โอ้โห มานี่ ออกมานี่ โอ้โห กว่าจะออกมาได้นี่โคตรทุลักทุเล โอ้ตอนเช้าพอดี โอ้โห เสือของเราแม่งขยี้ไดโนเสาร์ตัวเล็ก ตายไปหมดเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มีนกอยู่กี่ตัววะเนี่ย โอ้โห โอ้โห วน วน เอาวิ่งลงน้ำไม่รอเจ้าของเลยเว้ย เฮ้ย โอ้โห ในที่สุด มาถึงทางเข้า <laughs> แม่งเอ้ย ครบไหมเนี่ย ครบป่าวะ ครบป่าวะ ช่างแม่งแล้ว ไป กลับบ้านของเรากันเถอะ การเดินทางนี่ที่แสนลำบากนะ กว่าจะมาถึงบ้านได้นี่แบบ ทรมานหัวใจเหลือเกิน โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้เสือมา4ตัวนะครับ แล้วก็ได้เจ้านกสำหรับเดินทางนะครับ มาอีกกี่ตัววะ 3ไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ ตรงนี้นะครับ เป็น3ตัวนะครับ แล้วก็มีเรฟเตอร์ ฝังอยู่ในปีก <laughs> อีก2ตัวนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับใน part นี้นะครับ รู้สึกว่าจะทุลักทุเลมากนะครับ ในการจับไดโนเสาร์ ยังไงเดี๋ยว part หน้าพอเราได้เจ้านกตัวยักษ์ของเรานี่เราก็คงจะสบายขึ้นนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมตอนหน้าด้วยครับ สวัสดีครับผม